ไปไปน่ะ กำเอาหมองนี้มันมาเหนียวเลยเนี่ย เอาเนี่ยตักไปถอยยางไปเนี่ยไปยางกับคือใหม่มันก็ยางเดินต้นถอยกลับไปกลับมาไม่
โอ้มีแต่หญ้าบ่มีน้ำ
อยากได้พวกนี้น้ำเลยเนี่ย
มีแต่หญ้า แต่
ย้ำน่ะก็ไปว้างห่างกับยางถอยกับยี่ม้าแต่ว่ามันอะไรน่ะ
โอ้มาครับ จิ้มมาเรื่อยๆครับนี่ ระวังหลุมพรางนะ อึบโอ้แข็ง นี่ครับ จิ้มมาเรื่อยๆครับนี่ อึบ
แล้วก็หางานยี่ห้มไงหางานเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ไปตรวจอ่ะ
โอ้ยผมว่าสู่ท่อนใหม่วันนี้ไม่แล้วนี่
ตอนไหนมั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 นรอดดินเนี่ย
แน่นบ่
มันรอด
โอ้มาแล้วครับจิ้มมาแล้วครับ
โอ้เจิมมาเลยเจิม โอ้ยประธานมีผู้โทรหายเลยงี้กี้กันยากยุ่งหนียุ่งเดี๋ยวไอ้โทรหาประประพันธ์โทรหาจะเข้าเดี๋ยว
เดินมาแล้วครับโอ้ลุยโคลนมาเลยครับนี่
นี่กันยากงานงี้กี้ยุ่งหนีกันเฮ็ดให้เฮ็ดเดินตากแดดที่ไหน
จึกโอ้แข็ง
ฮะ เดี๋ยวเนี่ยโทรตามเขาไหนกับว่าบ่ว่างเนี่ยโทรหายน่ะเดี๋ยวกำลังหาเจ้าไม่ก็แม่นเราก็โทร ที่ไหนเนี่ย โอ้โอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกเพื่อน
โอ้นึกว่าไม่มีน้ำครับนี่
เย็นเย็นเย็น
ใจถึงครับเดินเดินฝ่ามาเลยครับนี่
เอางาโค้งไปเลยน่ะ
จึก
อันนี้มันรอด
โอ้ ครึ่งบุงกีครับนี่ โอ้ปลาไหลน่าจะเยอะครับนี่ โอ้ ตรงนี้ไม่ไหวครับนี่ต้องหาที่ใหม่
ยางรอดิปวด
เต็มบุ้งกีเลย โอ้ถอยแล้วถอยแล้ว
มาตัวนี้แบบ
ถอยแล้ว ออกทางใหม่
โอ้ย
นี่
ยิ่งย่างเหยียบมันหาย ถ้าพูดกะลา
เอา
โอ้โหโอ้โหล่ะ
โอ้ถ้าไม่จิ้มนี่เรียบร้อยครับเนี่ย โอ้ ไปแล้ว เดินหาที่ขึ้นครับเนี่ย โอ้งานน้องนี่เสี่ยงครับ เสี่ยงจมได้ครับเนี่ย นี่ครับจิ้มก่อนครับเนี่ย ไม่จิ้มนี่ร่วงครับเนี่ย
โอ้ยติดต่อน้องไผ่เจ้าบ่ได้จักเที่ย โอ้ยแล่นมากับบ่โทรหาข่อยเนาะจะ
ไปแล้ว เอา
ไปเบิ่งแล้วจะ
จะขึ้นฟังไว้ <laughs> หาที่ขึ้นครับนี่ โอ้นู่นแหละครับนู่น
ข่อยบ่บอกแต่ว่า ไปฮอดแล้วโทรหาข่อย
ไปลุยโคลนครับนี่โอ้มาเจอนี่หลุมพรางครับนี่เนาะ น่าจะเป็นหลุมเนาะนี่เนาะ หลุมเขาฝังไว้นะ
ไปก่อน เดี๋ยวที่ได้ไปไป ก่อนแล้วใช้
ดูจะทำไงครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาดู
ไปถาม
การดันครับนี่
คนงานหลัก
ดันหญ้าครับจะเอายังไงครับนี่ดันให้หมดครับนี่
บอกไหม เนี่ย อ่ะ
โอ้
โอ้
ขี้โคลนครับครึ่งบงกี
วางไหน เขาวางไหน เออไงเขาเขาโหลดแบบแต่ผมนั้นไม่ทำตัวไหนบ้างอะไร วันนี้ผมเรียน เออ เดี๋ยวโทรหาเขาจะเข้ามา บอกไม่ไปกินเขาก็ได้นะ เดี๋ยวคุยกันเรามาให้คุยกัน เดี๋ยวคุยกันไปกันงานไม่กินเขา
มามามาขึ้นมากินข้าว
มามาก่อน มาก่อนมาก่อนมากินข้าวก่อน เออยางมาเลยมาก่อน ยางพาเลย
ครับฝั่งนู้นมีสองคันครับนะฝั่งนู้นรับหน้าที่ ขนดินวะ ฝั่งนั้นขนดิน คันนี้รอกวัชพืชครับนี่โอ้หน้าคันนี้น่าจะเสี่ยงสุดครับนี่ นั่นวะ คันนี้เสี่ยงสุด โอ้ใจถึงครับนี่พามาเลยครับนี่ ไปแล้วครับเอาหาที่ขึ้นเจอไหมครับเนี่ย ไปแล้ว เอาคลิปนี้สำนีพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับเดี๋ยว จะพาดูวิธีการ รอกวัชพืชครับจะรอกยังไงครับนี่ แมคโครคันเดียวครับนี่